ปีนี้สิ่งที่พิเศษน่าจะทุกอย่างครับ จากทุกอย่างที่ผ่านมา ทุกอย่างจะพิเศษหมดเลยครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ที่ ใหญ่กว่าเดิม สวยกว่าเดิม ธรรมชาติกว่าเดิม นะครับ จากที่เดิม 60 ไร่ ตอนนี้เป็น 400 ไร่แล้ว นะครับ ก็นี่คือ 1 สุดพิเศษ อีกหนึ่งสุดพิเศษก็คือ 40 ศิลปินครับ ทุกแนวเพลงเลยมาครั้งนี้ นะครับ ระบบแสงสีเสียงนะครับ เราก็ใช้ เขาเรียกว่าระบบของแบบระดับโลกแล้วกัน จนสนับสนุนสินค้าของคนไทยที่เป็นใช้กันทั้งประเทศแล้วกัน ตามผับบาร์ต้องใช้แบรนด์นี้ ก็เอามาด้วยนะครับ ก็เขาเรียกว่าห้องน้ำก็ถือว่าเป็นห้องน้ำบริษัทที่ support งานเทศกาลดนตรีระดับประเทศ แล้วก็ระดับโลกที่มาจัดในเมืองไทยก็ใช้ เราก็เอาให้สุดไปเลย นะครับ แล้วก็ Security ก็ Guardian นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัท1ใน 5 ของประเทศก็มาดูแลงานครั้งนี้นำเทคโนโลยีมาด้วย นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าผู้คนที่มาครับ ปีนี้ก็จะเจอกับ เพื่อนๆพี่น้องที่เดินทางมาปล่อยพลังแบบสุดพลังครับกับ 12 ปีครับ ฉลองริมผา ประมาณนี้ครับ
เห็นว่าปีนี้มีเรื่องสุขภาพและก็เรื่องเกี่ยวกับให้ชุมชนเข้ามาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ
ขยายความหน่อย
งานครั้งนี้จะไม่ใช้พลาสติกครับ แล้วก็จะมีเรื่องของวิถีชุมชนให้ชาวบ้านมาร่วมออกร้านด้วย นะครับ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะ นำไปมอบให้เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็ก ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผู้ประกอบการนะครับ ตอนนี้ โรงแรมที่พักทุกขนาด นะครับ ร้านอาหารทุกประเภททุกขนาด ก็เตรียมตัวรับมือครับ โรงแรมน่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ
เต็มหมดแล้ว
แต่ว่าต้องขยับไปเรื่อยๆ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราดีใจนะครับ ดีใจที่ ไปช่วยให้เขาเรียกกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ ให้กับพื้นที่ นี่ก็สิ่งที่เราภูมิใจกันครับ
พี่ทีครับปีนี้มีอะไรโชว์ได้ข่าวว่าจะเอาโชว์ที่ไปโชว์มาต่างประเทศเนี่ยมาโชว์ที่นี่ด้วย
ครับ ครับใช่ครับก็เป็นโชว์ที่มีความเป็นวัฒนธรรมไทยผสมอยู่ในดนตรีพื้นบ้านแล้วก็ ดนตรีร็อกนะครับซึ่งเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วก็เป็นส่วนเล็กๆของเวทีริมผานะครับเพราะว่าวันนั้นนี่40วงนี่ถือว่ายิ่งใหญ่มากใน12 ปีริมผาแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ พอที่จะสร้างสีสันให้ทุกคนได้สนุกสนานกับ ความเป็นภูเขาความเป็นธรรมชาติใน สไตล์ของเฮงอินดี้อยู่แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ไปร่วมสร้างสรรค์งานดีๆแบบนี้ไปสนุกสนานกันครับผม
ครับวิงคอลลิ่งครับในฐานะเจ้าของสถานที่เราจะดูแลเตรียมพร้อมยังไง40กว่าไร่กับการที่จะดูแล คนที่เข้าร่วมงานนับพันชีวิต
ก็สถานที่จัดงานทั้งหมดก็ 400 ไร่นะครับ แล้วก็มีพื้นที่จอดรถกว่า 100 ไร่ครับ จอดรถฟรีได้เยอะอยู่ครับผม ก็ตามนั้นเลยครับ
เดินเที่ยวคอนเสิร์ตท่ามกลางหุบเขาอะค่ะ ก็จะมีทั้งภูเขาต้นไม้แล้วก็มีบ่อน้ำทะเลสาบที่เราขุดไว้ค่ะ แล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์ก็สนุกกันได้เต็มที่เลยค่ะ
มีอะไรที่จะบอกทางนักท่องเที่ยวหรือคนที่จะไปงานเตรียมพร้อมยังไงบ้างฮะอากาศที่นั่น
ก็ติดตามที่เพจริมผาเดี๋ยวเราจะแบบมีอัปเดตเรื่องอุณหภูมิในช่วงนั้นให้นะคะว่าการแต่งตัวไปคอนเสิร์ตในครั้งนี้อาจจะพิเศษกว่าทุกครั้งอาจจะต้องมีฮู้ดขนแกะขนเป็ด
แล้วก็เสื้อกันหนาว
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูค่ะ
ครับ เตรียมให้พร้อมครับกับเขามุมเขา360องศาครับผม
เอาเลยครับพี่อาร์ต
พี่อาร์ตครับในฐานะผู้สนับสนุนครับขอพี่อาร์ตช่วยพูด ในฐานะผู้สนับสนุนในงานครั้งนี้
พูดเรื่องอะไร
ในฐานะผู้สนับสนุนนะฮะในฐานะ
สนับสนุน
สปอนเซอร์
อ๋อ ขอบคุณลีโอครับ ครับขอบคุณลีโอครับรวมกันมันกว่าครับ ขอบคุณลีโอที่มาในเทศกาลดนตรีที่มันสุดๆไปเลยครับผม
เองครับขอให้ฝาก เชิญชวนแล้วก็ฝากติดตามหรือว่าจองยังไง
ครับ ก็ตอนนี้เราเปิดโปรโมชั่นใหม่แล้วนะครับ ก็เข้าไปในที่เพจ Inbox ได้เลย นะครับ ก็รีบนะครับ เดี๋ยวบัตรจะหมดแล้วนะครับ เพราะปีนี้เรารับคนไม่เยอะ เราต้องการคนริมผาตัวจริง พันจริงนะครับ มาสุดๆแบบจริง ๆ และทุกคนก็จะได้รับ เรียกว่ามิตรภาพเพื่อนพี่น้องนะครับ ได้เจอพี่ๆศิลปิน ที่เดินทางมาอย่างยาวไกล นะครับ แล้วก็คือเขาเรียกว่า PM 2.5 เยอะนะในกรุงเทพ นะครับ แล้วก็ปีใหม่ด้วยก็ชวนทุกคนครับไปเฉลิมฉลองปีใหม่ นะครับ ใครยังไม่ได้ไปเฉลิมฉลองที่บริษัทก็เหมามาเลยครับ ยกบริษัทมาเลยนะครับ แล้วช่วงนั้นก็ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์มา 14 นะครับ แล้ว 15 ต่อที่ริมผาเลยครับ ก็สนุกแน่นอนครับกับริมผา 12 ปี สุดๆ ไปเลยเพื่อนครับ
ทางช่องทางครับติดต่อ จองบัตรได้ทางช่องทาง
โอเค
จองได้ทาง inbox เพจ
พี่อาร์ต
ริมผามิวสิกเฟสครับ แล้วก็ ไปที่7-Eleven ได้เลยครับ ทุกสาขาครับ ไปบอกว่าซื้อบัตรริมผานะครับ โปรสุดท้ายครับ 1,200 บาทครับ ได้เลย หมดแล้วหมดเลยไม่มีขายหน้างานนะครับ ด่วนๆ
ครับเดี๋ยวขออินเสิร์ตนะครับ